สำหรับปอนคำว่า ไลฟ์โค้ช เนี่ยโค้ชคนหนึ่งต้อง train มา train มาเพื่อถามคำถาม เพื่อจะดึงความกระจ่างให้คนหนึ่งเกิดขึ้น ต้องมี certification นะคะ ต้องมีผ่านการอบรม คือเขาจะต้อง certify จากสถาบันที่เชื่อถือได้ ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งมานั่งพูดในคลิป ตรงนั้นปอนไม่เรียกว่าไลฟ์โค้ชปอนอาจจะเรียกว่าเป็นนักพูดมากกว่า เป็น speaker มากกว่า แต่ถามว่าการที่คนชอบฟังมันสะท้อนอะไรในสังคม มันก็สะท้อนว่าคนต้องการพลังดีกว่า ยังไม่ต้องบวกนะ ขอพลังก่อน แต่ทีนี้พอฟังพลังมากๆ ถ้าเป็นพลังลบเราจะเหนื่อย แต่เวลาฟังพลังบวกปุ๊บเราจะมีแรง มันจะผลักดันเรา ดังนั้นที่คนชอบก็เพราะว่าเขาขาดพลัง กลับบ้านทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะ เออ ก็อยากจะฟังอะไรที่ในเมื่อคุณนั่งอยู่แล้วค่ะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปได้ ถ้าคุณปรับภายใน โค้ชฟังแล้วมันมีพลังอยากฟัง อันนี้มันหมายความว่าเราต้องการพลัง แล้วทำไมคนคนหนึ่งต้องการพลังก็เขาไม่มีพลังอ่ะ ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชอืม แต่เรา certify นะ เราไปเรียนมา เราเรียนจริงจังจากสถาบันจริงจัง เพื่อที่จะโค้ชแต่ไม่ใช่เป็นไลฟ์โค้ชซะทีเดียว เป็นการโค้ชเพื่อพัฒนาจุดแข็ง เป็น strength coach นะคะ ซึ่งอันนี้เรารับตัวต่อตัวเท่านั้น เราไม่ได้รับเป็นวงกว้างค่ะ ก็บางช่วงของชีวิตเราก็เป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้อะไรเงี้ย แต่บางบางช่วงชีวิตมันเยอะจริงๆ มันโหมกระหน่ำกับปัญหา ช่วงนี้เราเลยไม่มีเวลา เราก็เลยต้องการกำลังใจจากคนอื่นให้เขาทำให้เรา แต่ถ้ามันเป็นเคสที่ว่าทำไม่เป็น ก็คือชีวิตนี้ก็ไม่ต้องต่อสู้อะไรมากมาโดยตลอด ดังนั้นก็เลยไม่เคยต้องให้กำลังใจอะไรตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอปัญหาจริงๆ แล้วไม่มีคนคอย support คนคอยให้กำลังใจ ทำไม่เป็น มันทำยังไงอะการให้กำลังใจตัวเอง ก็ต้องไปดูว่าคนอื่นเขาทำยังไง ต้องไปขอจากคนอื่น เออ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้นะ แล้ววันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ทำเป็นเอง อืม คือคำว่าความสุขเนี่ย มันเป็นคำที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ที่มันรู้สึกดี มันเบา ถ้าเราเจอมันในออนไลน์ มันเกิดขึ้นเพราะ Content ออนไลน์ มันก็เป็นความรู้สึกดีๆเหมือนกัน ถ้ามันเกิดขึ้นข้างนอกออนไลน์ มันก็เป็นความรู้สึกดีๆเหมือนกัน ดังนั้นคำว่าความสุขมันคือความรู้สึกตรงนี้ที่มันมีลักษณะเหมือนกันนะคะ มันไม่ต่างกัน เราอยากคุยกับคนที่คิดเหมือนเรา คล้ายเรา เห็นด้วยกับเราถูกไหม แต่พ่อแม่อาจจะไม่ใช่คนนั้นไง อายุก็ต่าง ความคิดก็ต่าง ทุกอย่างต่าง คนเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยจะถูกดึงดูดเข้าสู่สิ่งที่เหมือนกับตัวเองเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดเข้าหากัน คนจะไม่ถูกดึงดูดไปกับเจเนอเรชันที่ต่างจากเรา ความคิดต่างจากเราต่างจากเราหมดเลย นึกสภาพวันนี้จะให้ไปคุยอะไรกับพ่อก็คุยยากแล้วนะ เพราะว่าเจเนอเรชันเราไม่เหมือนกัน แต่พอเราเข้าอินเทอร์เน็ตปุ๊บ อุ๊ยเราเข้าสู่กรุ๊ปที่คิดเหมือนเราชอบเหมือนเราวัยคล้ายๆเราคุยภาษาเดียวกันกับเราอุ๊ยอะไรมันก็รู้เรื่องไปหมดคนก็ต้องเลือกสิ่งที่คล้ายกับเขาอยู่แล้วตามธรรมชาติมนุษย์เลยค่ะ